แล้วตัดทดใหม่แต่พุ่มก็ใช้ได้แล้วมั้ง
ครับไม้ตัวนี้ทดดีเหมือนกัน
ตรงเนี้ยอย่างอย่าง อย่างที่อาจารย์อาจารย์กุยบอกว่าตัดทดแล้วมัน
งงกันแล้วเปลี่ยนรากแล้ว
จบแล้ว
จบแล้วโอ้โห
จบแล้ว จบแล้วครับ
กลายเป็นเอาละครับจบเดี๋ยวผมขอดูมุมหน่อย
หรือจะบิด
มุมมองเธอเปลี่ยนไป
จะบิดล้ออีกนิดนึงก็ยังได้
เธอเปลี่ยนไป ก็ โอ้โห
เสร็จ อีกหนึ่งต้น
ที่มันกระดกขึ้น มันตกกระถางเนี่ยที่ฟั่มที่อ่ะที่ฟั่มเลยเหรอที่มันหงายมาใช่ไหม
ใช่ครับเมื่อกี้ที่หงายอยู่แล้วครับ
เออเมื่อกี้มัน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 
เปลี่ยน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 ทรงนะ
เมื่อกี้ว่ามัน
เปลี่ยนทรงซะ
มีอันนี้ก็ตกเป็นของ
อันนี้เลี้ยงในร่มพอดีใบมันใหญ่ถ้าเลี้ยงกลางแจ้งใบจะเล็ก
ของมันสวยอยู่แล้ว
เพิ่มความขลังเพิ่มความขลังแล้วอาจารย์
เดี๋ยวไปทดเอานะฮะทดเอา
ครับ ผมมาทดก็คือตัดตรงนี้เลยครับ
เดี๋ยวผมรอเจ้าของลืม
ทุบ
พอเจ้าของลืมผมก็เอากลับบ้าน
ทดใหม่เลย
ไม่เอาเลยฮะยอดไม่เอาบน
เยี่ยมเอาเลยครับว่าเลย
เอายอดทิ้งไปเหลือต่อไว้
นึกว่าอันบนนี่
ถ้าผมเป็นอาจารย์คุย
นึกว่าอันบนนี่ไม่เอา
ตัดแล้วเริ่มเริ่มใหม่นับหนึ่งใหม่เลย
เริ่มใหม่นะ
ไม่เสียเวลา ผมรอเวลาเดียว
ตัดนานไม่ยาวแล้ว
เอ่อเดี๋ยวสัมภาษณ์อาจารย์ต่อดีกว่า
หลักหลักของอันเนี้ยฮะอ่าคุณทนายช่วยสัมภาษณ์หน่อยว่า หลักในการจัดรูปแบบของลักษณะไม้ที่ตกกระถางเนี่ย ควรจะมีอะไรบ้าง
อ๋อครับ รูปแบบของ งานบอนไซนะครับมันก็คือ เป็นศาสตร์ ศิลปะศาสตร์ตัวหนึ่งนะครับที่มีรูปแบบ ที่คนรุ่นก่อนๆนะครับถ่ายทอดกันมานะครับก็มีหลายทรง ตรงนี้เขาเรียกทรงอะไรครับอาจารย์แล้วมีที่มาที่ไปหรือการวางองค์องค์ประกอบของไม้อย่างไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับไม้ตัวนี้นะครับ เราเรียกว่าไม้ตกกระถาง ไม้ตกกระถางที่มาที่ไปในในในอดีตนะครับ ก่อนที่จะเรามาเล่นเป็นบอนไซเนี่ยก็คือ ไม่ต้องเท้าไปไกลนะเราคงจะไปเที่ยวแถวน้ำตกนะครับ แถวภูเขา นะฮะ จะเห็นเลยว่าหรือว่าไปลำธารไหนก็แล้วแต่ มันจะมีไม้ชนิดหนึ่ง คือไม้ใหญ่ของพวกเรานี่แหละโดน น้ำเซาะต้นมันเอ็นลงไป ล้อเอ็นตกกระถางไปหรือถ้าไปเห็นที่ภูเขาก็จะเป็นในตามหน้าผานะครับขึ้นแล้วย้อยลงขึ้นแล้วย้อยลง นะครับ อันนี้คือไม้ส่วนใหญ่จะอยู่ตามหน้าผาตาม ตาม เกาะแก่ง นะฮะเกาะแก่งลำลำธารน้ำ หรือไม่ก็บ่อกุ้งพวกเรานี่แหละ นะบ่อกุ้งเนี่ยเห็นเยอะ บ่อกุ้งเนี่ยบางทีปลูกไม้ ไม้ไว้ขอบบ่อใช่ไหม เออนานวันเข้า ดินเลนมันดินเลนมันไหลออกใช่ไหมรากฉันก็ยึดดิ่งลงไปหาอาหาร ก็ดิ่งต้นเอ็นตามไปด้วย อีกอันหนึ่งก็คือมุมของแสง นะครับมุมของแสง บางทีเนี่ยไม้มันไปขึ้นอยู่ตามซอกซอกหินหรือหิน นะฮะแต่มันจำเป็นต้องหาแสงเนี่ยกิ่งมันก็จะยื่นเลื้อยไหลลงไปหาแสง อันนั้นคือคือเป็นที่มาของของไม้ตกกระถาง นะแต่ส่วนใหญ่ที่จะเห็นก็คืออยู่ตามหน้าผา นะครับตามหน้าผาตามบ่อคันดิน ตามลำธารน้ำนะฮะ แล้วก็ทรงกิ่งเนี่ยถามว่า เมื่อดัดมาเป็นบอนไซแล้วเนี่ยก็คือกิ่งมันจะสลับซ้ายขวา นะครับวันนี้ถ้าต้นนี้ตัดออกมันจะไม่สวย นะครับจริงๆแล้วมันต้องสลับฟันปลาไป นะครับ ดัด ดัดโค้งออกซ้ายมันก็ออก จะต้องมีกิ่งซ้าย ดัดโค้งออกขวามันก็มีกิ่งขวานะครับมันก็จะเป็นช่องไฟให้เรา เป็นสเต็ปช่องไฟให้กับเราพอดี นะครับ หรือบางคนเขาอาจจะดัดออกซ้ายขวาแบบนี้เลยถามว่าได้ไหมได้แต่ช่องไฟระหว่างตรงเนี้ย นะฮะกิ่งถัดไปเนี่ย มันจะต้องเว้นให้ได้ นะครับ ต้องมีช่องไฟให้ได้ นะจัดความสมดุลของของระหว่างกิ่งเนี่ย ให้ให้ให้ได้ ถามว่าทำได้ไหมทำได้ วันนี้ถ้าจริงๆแล้วเนี่ย จริงๆแล้ว กิ่งนี้อยู่กิ่งนี้อยู่กิ่งนี้ตัดทิ้ง ธรรมดากิ่งนี้จะต้องตัดทิ้ง นะฮะ วันนี้ดูกันตรงๆเลยนะฮะถ้าคือตามตามหลักจริงๆเนี่ยกิ่งนี้อยู่ นะครับกิ่งนี้อยู่นะครับ กิ่งนี้อยู่ แต่กิ่งนี้ตัดทิ้ง แล้วก็ไปเริ่ม กิ่งนี้อยู่ ถูกไหมครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยมันต้องออกมาเบนเบนตัวนี้ออกมา ตัดพอตัดทดเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะแตกกิ่งแถวนี้ ใช่ไหมฮะตัดกิ่งสองออกออกสองยอด กิ่งหนึ่งก็ต้องออกมา ด้านซ้าย ใช่ไหมฮะอีกกิ่งหนึ่งก็จะไปขวา มันก็จะเป็นยอดไหลลงไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอ นะฮะความพอของเราอยู่ตรงไหน คือความยาวของมันอาจจะอยู่ตรงไหน ฉะนั้นแล้วมันจะเป็น สลับไปเรื่อย ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา คือ อย่างนี้ ที่เอาไว้ก่อนเนี่ยเพราะอะไรป่ะเพราะตรงนี้มันยังเล็กอยู่มันทำไม่สวย ใช่ไหมฮะวันหนึ่งถ้ามันสวยปุ๊บตัดออก นะตัดตัวนี้ออกตัวนี้ใหญ่พอแล้ว ตัดตัวนี้ออก ฮะ ใช่ไหมแต่ถ้าเราจะใช้อยู่ได้ไหมได้ จัดภาพรวมให้มันดี นะ อันนี้โชคดีก็คือมันไม่ตรงกัน มันไม่ตรงกันเท่าไหร่ ใช่ไหมฮะมันเป็นคนกิ่งคนละกิ่ง พี่กิตตัดกิ่งนี้ไปแล้วนี่ตัดยอดไปยอดนั้นป่ะ ใช่ไหมฮะ เนี่ยสายเมนจริงๆนะอยู่สายนี้ สายนี้สายนี้ สายของเส้นนี้ใช่ไหม อ่าตัดออกไปแล้ว นี่คือคือคือกิ่งย่อยออกไป ใช่ไหมฮะ นั่นเลย มันจะไม่เกิดอาการบวม นะถ้ากิ่งมันตรงกันเมื่อไหร่เป็นไม้กางเขนเนี่ย กิ่งมันจะบวม งั้นย้อนกลับมาของขออนุญาตของพี่มนตรีนะ นะขอดูนิดนึงย้อนกลับมาตรงเนี้ยพวกเราใครที่สนใจก็ดูนะครับ ไม้ของพี่มนตรีเนี่ยพี่มาดูของพี่ป่ะ นะ มันจะมันจะมีปัญหา จะมีปัญหาหาตรงไหนไหมเพราะไม้มันจะเป็นกางเขนพอกางเขนปุ๊บเนี่ยแรง แรงหากินเนี่ยมันจะดูด ดูดน้ำเลี้ยงจากต้นแม่เข้าไปเยอะแล้วมันก็จะไปบวมอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมฮะดูง่ายๆดูกิ่งบนก็ได้กิ่งยอดนี่ก็ได้ พอไม้เป็นกางเขน กิ่งซ้ายขวามันตรงกัน กิ่งซ้ายขวามันตรงกันปุ๊บเนี่ยคอมันจะบวม มันจะเป็นตะตุก ให้เราเห็น ใช่ไหมฮะถ้าจริงๆแล้วเนี่ยต้องดูว่าเฮ้ยเราจะตัดตรงไหนออก จริงๆนะ
อย่าให้มันตรงกัน
เอออย่าให้มันตรงกันถ้าโทษมันออกปุ๊บเนี่ยเราสามารถจะทำให้ไม้ตัวนี้เรียวขึ้น หัวมันก็จะไม่ค่อยโต หรือว่าโตก็โตช้าหน่อย อย่างนี้มันแรงจับ